ค่ะ กราบขอบคุณคุณแม่ต้องเป็นอย่างสูงนะคะ แม่จ๋า ที่เมตตาสำหรับกล้วยต่อทุนค่ะแม่จ๋า สำหรับ <coughs> ลูกส้มหวานๆ ค่ะแม่จ๋า ที่เมตตาพ่อควาญแม่ควาญกับครอบครัวของเราเล็กๆ นู่นค่ะ สาวหวานเจี๊ยบของเราค่ะแม่จ๋า สาธุบุญค่ะคุณพ่อ สาธุบุญกับแม่ต้องด้วยนะคะ ค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ขอมีแต่ความสุขความเจริญนะคะแม่จ๋า ค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ คุณแม่ต้อง ความเจ็บอย่าให้ ความไข้อย่าให้มีค่ะแม่จ๋า ที่เมตตาชาวช้างอยู่เสมอมาค่ะแม่จ๋า เมตตาช่องเล็กๆ ค่ะแม่จ๋า อากาศร้อนค่ะแม่ <coughs> อากาศร้อนมากค่ะแม่จ๋า น้องช้างก็อยู่ในร่มนะคะแม่จ๋า พี่เพชรของเราค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ